ทุกคนครับคุณเคยได้ยินเรื่องที่กุญแจไขคดีคือสิ่งเล็กๆ ที่เรามองข้ามไหมครับ บางครั้งมันก็คือรอยเท้า บางครั้งมันก็คือเส้นผมแต่ในคดีที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้มันคือสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ ตะปู ใช่ครับ แค่ตะปูเก่าๆตัวเดียวที่ตอกหลุดออกมาจากกำแพง แต่ตะปูตัวนี้มันคือโค้ดที่จะไขความลับของโศกนาฏกรรมทั้งหมด ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DetectiveCodeM ช่องที่จะพาคุณไปถอดรหัสลับ ในคดีปริศนาที่น่าขนลุกที่สุด สำหรับวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่คดีปริศนาคดี ตะปูตอกหลุด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ครหาสารวงวาริศครหาสารเก่าแก่ใจกลางเมืองที่เต็มไปด้วยความร่ำรวย และเรื่องราวซับซ้อน การตายของคุณหญิงพัชรา ภรรยาของนักธุรกิจใหญ่ ถูกรายงานว่าเป็นการเสียชีวิตตามธรรมชาติ หรือเป็นอุบัติเหตุจากการลื่นล้มหัวฟาดพื้น นั่นคือสิ่งที่ตำรวจสันนิษฐานในตอนแรก แต่มีบางอย่างที่ทำให้สารวัตรไตรภพ ไม่สบายใจ มันคือความรู้สึกแปลกๆ ที่เหมือนมีอะไรบางอย่างถูกปกปิดไว้ในที่เกิดเหตุ ทุกอย่างดูเป็นปกติ แต่สำหรับสายตาของนักสืบ ความผิดปกติ มันซ่อนอยู่ในความปกติ เขาใช้เวลาสำรวจทุกซอกทุกมุมของครหาสารที่เต็มไปด้วยความโอ่อ่าและเงียบงัน เหมือนกับมันกำลังซ่อนความลับบางอย่างไว้ ขณะที่สารวัตรไตรภพเดินสำรวจรอบๆตัวเขา เห็นกรอบรูปหล่นลงมาจากกำแพง กรอบรูปที่บรรจุภาพถ่ายครอบครัวที่อบอุ่น แต่ที่พื้นข้างๆ กรอบรูปที่แตกละเอียดมี ตะปูตัวหนึ่งหลุดออกมาเป็นตะปูที่ใช้ตอกกรอบรูป เขาหยิบมันขึ้นมาแล้วสังเกตความผิดปกติ ตะปูตัวนี้มันมีรอยงอเล็กน้อย เหมือนมีแรงกระแทกบางอย่างมากระทำ มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในโลกของนักสืบไม่มีเรื่องไหนเล็กเกินกว่าจะใส่ใจ เขาเริ่มสงสัยถ้าคุณหญิงพัชราแค่ล้ม ทำไมกรอบรูปถึง